สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนเนี่ยนะครับ คือผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมถึงวันที่ 13 เมษายน ซึ่ง หลังจากวันที่ 10 กันยายน 2563 ที่ผ่านมานะครับ ดาวราหูเกิดการเปลี่ยนแปลงย้ายครั้งใหญ่ นะครับ ย้ายจากราศีเมถุนไปที่ราศีพฤษภก็ส่งผลให้ ทั้ง 12 ราศีเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง นะครับ และในเดือนตุลาคม 2563 ก็จะมีดาวโคจรย้ายตำแหน่งเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเช่นวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ ดาวอังคารย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งที่เป็นจุลจักร วันที่ 10 ตุลาดาวพุธย้ายเข้าราศีกันได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดี มหาอุด วันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุลได้ตำแหน่งที่เป็นนิจ วันที่ 24 ตุลาเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกันได้ตำแหน่งที่เป็นนิจเช่นกัน และนะครับ ดาวเสาร์ดาวพฤหัสที่พักองศามานานก็โคจรเดินหน้าปกติในราศีธนู นะครับ ซึ่งวันที่ 17 กันยาถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2563 เนี่ยนะครับ ดาวเสาร์โคจรเดินหน้าปกติในราศีธนูให้โทษโดยปกติ และวันที่ 21 กันยายนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าปกติในราศีธนูให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดี ซึ่งจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีน มีดวงชะตาเป็นอย่างไรนั้น เรามาดู ด้านแรกก็คือลักษณะตัวตน ลักษณะโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีมีนนี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสบดี ไปสถิตในภพกัมมะได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดี ก็ส่งผลให้นะครับ ชาวราศีมีนนะครับ เป็นคนที่มีความเพียรพยายาม เป็นคนที่มีความมุมานะในการทำมาหากินในการประกอบอาชีพ มีจิตใจจดจ่ออยู่กับงานที่ทำ นะครับ ถ้าทำงานไม่เสร็จทำงานไม่สำเร็จไม่เลิก นะครับ คือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่อการงานของตนเป็นอย่างดี ถือว่าวาสนาในเรื่องของการงานที่เป็น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ และชาวราศีมีนก็มีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจประกอบธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับ และดาวอังคาร ย้ายมาจากภพกระดุมพระมาอยู่ในภพตนุนี่นะครับ และ ได้ตำแหน่งที่เป็นจุลจักร มีดาวพุธกับดาวศุกร์ในภพตนิเล็งลัคนาก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ นะ คุณจะมีปัญหาหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของเงินทอง กับคู่ครองกับคู่สัญญานะครับ หรือมีเรื่องเร่งด่วนในเรื่องของการเงินเข้ามาให้ต้องแก้ไขให้ต้องบริหารจัดการ แต่ ด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถในการบริหารจัดการของชาวลัคนาราศีมีนนี่นะครับทำให้ท่านบริหารจัดการผ่านไปได้ด้วยดี และการพูดการเจรจาการติดต่อสื่อสารจะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้ประสบความสำเร็จ การพูดการเจรจามักจะทำให้คนอื่นคล้อยตาม อยากจะคุยอยากจะฟังอยากจะสนทนากับท่านนานๆซึ่งถ้าท่านเอาข้อดีในด้านการพูดการเจรจาการติดต่อสื่อสารเนี่ยนะครับมาใช้ในการประกอบธุรกิจในการทำงาน ก็จะเป็นผลดีนะครับส่งเสริมในเรื่องของการงานของท่าน นะครับอันนี้คือลักษณะโดยทั่วไป นะครับของชาวลัคนาราศีมีนก็จะประมาณนี้ ในด้านที่2นะครับดวงเรื่องของการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับคือดาวอังคารมาสถิตในภพตนุได้ตำแหน่งที่เป็นจุลจักรและในภพกดุมภะก็มีดาวจันทร์ นะครับสถิตอยู่ในเรื่องของการเงินก็จะทำให้การเงินของชาวราศีมีนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่อง มีวิธีการที่จะหาเงินสร้างรายได้เข้ามาเพิ่มอยู่ตลอดเวลา นะครับเป็นคนที่ นะครับ คือจะหยิบจะจับอะไร หรือจะคิดอะไรส่วนใหญ่ก็จะคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทอง นะครับและดาวจันทร์นะครับมาอยู่ในภพกดุมภะทำให้เงินที่เข้ามานะครับก็มักจะเก็บไม่อยู่ เก็บเงินไม่ได้นะครับหรือมีรายจ่าย หรือเสียไปในเรื่องของความรัก เสียไปกับความรักเสียไปกับคู่ครองซึ่งถือว่าถ้าท่านบริหารจัดการให้ดีๆนะ เงินเข้ามาก็มาก ถ้าบริหารจัดการให้เป็นสัดส่วนเก็บบ้างฝากบ้าง ใช้จ่ายให้ มันแบบบริหารจัดการที่เป็นสัดเป็นส่วนเป็นระบบเป็นระเบียบ การเงินของท่าน ก็จะมีเงินเก็บมีเงินออมที่เพิ่มมากขึ้นสามารถที่จะเอาไปใช้จ่ายในการประกอบธุรกิจขยายธุรกิจได้นะครับอันนี้คือดวงในด้านของการเงิน ก็จะประมาณนี้ นะครับด้านต่อมาก็คือดวงในด้านของการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ มีสถิตนะได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตรและมีดาวเสาร์ซึ่งมาจากภพราพะมาสถิตกุมลักษ์ร่วมด้วยจะส่งผลให้เจ้าชะตานะครับถือว่าการงานนี่มีความมั่นคงเพราะดาวพฤหัสบดีนะครับในเรือนการงานได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นทำให้การงานของท่านมีความมั่นคงถือได้ว่า ชาวราศีมีนนะครับในเดือนตุลาคมนี้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ท่านก็ยังไม่ตกงาน และมักจะได้รับผลจากโชคลาภจากการทำงาน ทำงานไปปุ๊บอาจจะได้รับรางวัลอาจจะได้โชคลาภมา แต่ก็มีความเหน็ดเหนื่อยบ้างนะครับงานที่ท่านทำกว่าจะสำเร็จกว่าจะปิดโปรเจกต์กว่าจะปิดจ็อบได้ ก็ทำเอาท่านเหน็ดเหนื่อยไปมากพอสมควรนะครับ แต่เพราะความรู้ความสามารถของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับท่านก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรค ความเหน็ดเหนื่อยไปได้ นะครับ และถ้าท่านทำงานทุกอย่าง ทำงานจบลงท่านมีโอกาสนะครับที่จะได้โชคได้ลาภและได้รับการยอมรับนับถือได้รับการยกย่อง นะครับ ที่สำคัญได้เงินมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวดูแลพ่อแม่ทำให้ชีวิตของ ชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับตลอดเดือนตุลาคมนี้ ส่วนในด้านของความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีในตำแหน่งมหาอุด และดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน มรณะก็เข้ามากุมลักร่วมด้วยทำให้ได้ตำแหน่งที่คือดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งที่เป็นนิจ เพราะฉะนั้นจะทำให้ความรักของชาว ลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะได้พบรักแท้คู่แท้คู่สร้างคู่สมคู่เวรคู่กรรมนี่นะครับหรือเรียกว่าบุพเพวาสนา คือเป็นคนรักที่มาตั้งแต่อดีตชาติสั่งสมบุญมาร่วมกันนี่นะครับ คู่ครอง ลักษณะนิสัยคู่ครอง ของท่านนะครับในเดือนตุลาคมนี้ถ้าท่านได้เจอจะเป็นคนที่มีนิสัย มั่นคงหนักแน่น หรือคนที่ตกลงปรงใจแต่งงานสมรสกันแล้วก็จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคงมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นได้คู่ครอง ส่วนใหญ่นะครับจะมีลักษณะคู่ครองส่วนใหญ่นะของชาว ราศีมีนนะครับจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ นะครับหรือถ้า เอามาเป็นแม่บ้านแม่เรือนนี่นะครับถือว่าดีเลยนะครับซึ่งเรามาดูนะครับคนโสดนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบ เนื้อคู่ที่คุณได้ทำบุญทำกรรมร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติเรียกว่าคู่บุพเพสันนิวาสคู่บุญคู่กรรมคู่สร้างคู่สมที่ได้ ทำบุญร่วมกันมาจะได้พบกันในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งสำหรับคนโสดนะครับเนื้อคู่ของท่านเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนอยู่คนละทิศคนละทางอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละภาคอยู่คนละประเทศ นะครับ จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคนโสดนะคู่ของท่านจะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่เป็นคู่ที่เรียกว่าบุพเพสันนิวาสทำบุญร่วมกันมานะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบเนื้อคู่ ส่วนคนที่มีคู่ครองมีคนรัก มีครอบครัวแล้วในเดือนนี้ นะครับคู่ครองจะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการงานหรือทำอะไรต่างๆเขาก็ช่วยเหลือท่าน มีเกณฑ์ที่คู่ครองของท่านจะได้เดินทางหรือมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ นะครับที่ทำงานในระยะนี้ นะครับ ซึ่ง ท่านต้องระวังนะคนที่มีคู่ครองคู่ครองของท่านอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องกังวลเพราะโรคที่เขาเป็นสุขภาพที่เขาเป็นนี่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ไม่ได้เจ็บป่วยร้ายแรงอะไรก็ดูแลซึ่งกันและกันไปนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็สามารถที่จะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ สำหรับสุขภาพ โดยทั่วไปในด้านสุขภาพของชาวลัคนาราศีมีนนี่นะครับในเรื่องของสุขภาพท่านต้องระมัดระวังนะ เกี่ยวกับการเดินทางอุบัติเหตุการเจ็บป่วยไม่ว่าจะเดินทางหรือทำอะไรก็ให้มีสติอย่าใช้อารมณ์ทำงานก็อย่าทำหนักเกินไปพักผ่อนบ้าง เดี๋ยวหาเงินมาได้มากๆนี่ไม่มีโอกาสที่จะใช้เงินนะครับต้องเอาไปรักษาตัวเองนี่นะครับเพราะฉะนั้นพักบ้างให้รางวัลตัวเองบ้างจะทำให้สุขภาพร่างกายของท่านดีขึ้นและไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลที่พูดจบลงไปนี้ก็คือ ดวงโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีมีน ตลอดเดือนตุลาคม 2563 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ขอให้ ชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือน ตุลาคม 2563 จงประสบแต่ความสุขความเจริญเฮงเฮงรวยรวยตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ